สวัสดีครับผมอรุณนะครับผม
สวัสดีครับผมลุงศักดิ์ครับผม
อ่าวันนี้นะฮะเราจะมาสรุปประเด็นที่มีคำถามของคุณสมปองกับคุณติ๋มที่มีกรณีดราม่ากัน
อ่า
อ่าโอเคเริ่มจากที่คุณสมปองก่อนนะเพราะว่าคลิปของเขาออกมาก่อน
ออกรายการ
โหนกระแสช่องสาม
โอเคโอเค
โอเคจากมีกรณีอะไรบ้างมีออกจากบ้านโดยไม่บอกกล่าวธุรกิจสีเทาประเด็นดื่มไวน์เสื้อผ้าแล้วก็ที่ดิน
ครับ อ่า อ่า โอเค
อ่ะแล้วก็นี่เราจะอธิบายเลยไหมหรือว่า
ก็สรุปเลยว่าคุณสมปองตอบประมาณแบบไหน
อ่ะก่อนอื่นเลยนะคุณสมปองเขาขอโทษจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
อ๋อ
อ่าขอโทษผ่านทางรายการแล้วก็บอกว่าที่ออกจากบ้านอ่ะสาเหตุเพราะน้อยใจเหมือนน้องชายหรือลูกที่น้อยใจแม่หรือพี่สาว
คืออารมณ์น้อยใจ
อ่าอารมณ์น้อยใจใช่เดี๋ยว
หลายๆอย่าง ที่เห็นไม่ตรงกันอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับผมอ่าโอเคธุรกิจสีเทาเขาต้องถามกลับว่าธุรกิจสีเทามันคืออะไร
อืมอืมอืม เออ
เพราะว่าไม่มีใครชี้แจงว่าธุรกิจสีเทาคืออะไรมีแต่แบบมีแต่บอกว่าให้ไปถามคุณสมปองให้ไปถามเจ้าตัวดีกว่า
ใครใครมันโยนมาวะ
คุณบุ๋ม
อืมโอเค
อ่ะโอเคนะประเด็นธุรกิจสีเทาแล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยว
อืม
โอเคประเด็นดื่มไวน์ประเด็นดื่มไวน์นี่คือว่าพี่ติ๋มแนะนำเหมือนกับว่าสอนว่าเออคนเราทำงานกลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องมีการดื่มไวน์นิดนึงหรือดื่มเครื่องดื่มอย่างเงี้ยนิดนึงดื่มกินในบ้านก็พอ
อ่า แล้วมันผิดตรงไหนอะ
ก็เลยมีไปไอ้ตู้ไวน์มาด้วยไงเพราะว่าเขาบอกว่าไปกินข้างนอกไม่ได้แล้วเขาก็พูดทีเล่นทีจริงกับคุณติ๋มจนเกิดตู้ไวน์ตั้งตระหง่านอยู่โอเค
เออ อ่าคุณติ๋มยกมาให้อ่าโอเค
ต่อไปนะครับผมรูปภาพต้องต้องเอาด้วยไหมรูปภาพรูปภาพที่เป็นรูปคู่กัน
อ่าก็มันมีประเด็นก็พูดนิดนึง
ส่วนรูปภาพที่เป็นรูปคู่กันแล้วเห็นว่าเป็นรูปเดียวก็คือว่ารูปนึงเป็นรูปของคุณสมปองอีกรูปนึงเป็นรูปของคุณคุณติ๋ม
เออคุณสมปอง
แล้วมีหนังแล้วมีหนังสืออะไรพ่อรวยตั้งเอาไว้ด้วย
เออเขาก็เอารูปเข้าไป
อ่าเขาเอารูปเข้าไปเป็นเรื่องปกติ
<laughs>
โอเคต่อไปเสื้อผ้าเสื้อผ้าเนี่ยนะเขาว่ายังไงนะลุง
เออ
เสื้อผ้าเขาบอกว่าเป็นการที่แบบว่าเสื้อผ้านั้นน่ะเอ่อทีมงานของคุณติ๋มเป็นคนจัดหาให้
เขาพาไปที่ห้าง
ใช่
แล้วก็จัดเอามาให้เลือกเลือกมาให้เอามาทาบตัวอะไรกันไป
อันนี้อันนี้นี่เลือกมาให้อ่า แล้วคือคุณสมปองเนี่ยคือถามว่าเลือกเองไหม
อืม
ไม่ได้เลือกเอง
อ่า
ทีมงานจัดหามาให้แล้วก็ถามว่าชอบไหม
อืม
เอาไหม
อ่า
อ่าเท่านั้นเอง
อ่า
เนี่ยเพราะว่าคุณทีมงานเขาจัดมาให้พวกคุณสมปองเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องโอเคส่วนเรื่องที่ดินอยู่ในที่ดินไหนอ่าที่ดินไหนอันนี้ผมชี้แจงตามข่าวเลยไหมครับ
เอามันมีข่าวสองข่าว
ต้องบอกก่อนนะครับแหล่งหนึ่งคือไทยรัฐเอาไทยรัฐก่อนไทยรัฐเขาแจ้งว่าที่ดินสปกกรณีทิดสมปองกว้านซื้อที่ดินสปกพบที่ดินส่วนใหญ่อยู่นอกเขตดำเนินการปฏิรูป
อืม
ยกเว้นแปลงเดียวเท่านั้นที่เกษตรกรยังคงทำประโยชน์อยู่
อันนี้สรุปคือ อยู่นอกเขตสปก
มีแค่
ตามข่าวไทยรัฐแล้วมีอยู่แปลงหนึ่งอ่า เกษตรกรคนที่ขออนุญาตเดิมยังทำกินอยู่เท่ากับว่าความผิดไม่มี
โอเคต่อไป
จบอ่า
จากข่าวสดอันนี้ข่าวสดนะข่าวสดโอเค
อ่า อ่า
กรมป่าไม้ชี้ขาดที่ดินทิศสมปองรุกป่าสงวนแห่งชาติ
อ่า
ป่าภูชักผักหนาม
โอ้โหพาดหัวข่าว
ภูซ้ำผักหนามอ่ะสองร้อยกว่าไร่
ใหญ่โตเลยข่าวนี้
เผย
เออ
ย้ำอีกทีดอกจันตรงนี้เลยก็ได้ว่าเผยตรวจสอบเสร็จแล้วหกแปลง
โอ้โหหกแปลง
จากสิบเอ็ดแปลง
โอ้ยังเหลือต้องห้าแปลง
เออเตรียมแจ้งเอาผิด
อ่ะ
อ่า
อันนี้คือบทสรุปว่าผิดแน่นอน
ใช่ครับผม
จากข่าวสด
เผยตรวจสอบเสร็จแล้วหก
แล้ว อ่า
อ่า
แถมอีกนิดนึง
อ่าอีกนิดนึง
ข่าวจากอมรินทร์เมื่อเช้านี้
เอออามารีเมื่อเช้านี้
บอกว่า
ว่า
อ่าที่สปก
ที่สปกอ่าที่สปก
อ่า เอา เอาที่เป็นป่าสงวนข่าวของข่าวสดที่ใช้คำว่าป่าสงวน เอาไปปนกับไทยรัฐเอออมรินทร์เป็นการมิกข่าว
อ่า มิกข่าวนี่เอานี่นะนี่จากข่าวสดนะฮะ
บอกว่าเป็นที่ป่าสงวน
อ่าแล้วนี่ก็ของไทยรัฐ
ไทยรัฐบอกสปก
อ่าอ่า
แต่อมรินทร์
ดาวดินเอาสองอย่างรวมกัน
อมรินทร์เอาสองอย่างมายำรวมกันบอกว่าผิดสปก
อ่า
เป็นเป็นที่ดินสปกเออ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวให้แอดมินนะฮะเอารูปข่าวสองข่าวนี้ขึ้นให้ดู
ขึ้นให้ดูอีกทีหนึ่ง
อ่าโอเคครับผม
เออแล้วก็มีภาพข่าวของอมรินทร์ด้วยแบบแบบข่าวเท่ากับว่าสื่อในสังคมเนี่ย เราต้องฟังหูไว้หูแล้วก็ดูให้ชัดเจนต้องกรองจากหลายๆที่
โอเคครับ
นะโอเค
ต่อไปนะฮะคุณติ๋มต่อเลยนะฮะเพราะว่าเราจะสรุปให้มันสั้นย่อ
ต่อ อ่ะ โอเค
โอเคคุณติ๋มออกในรายการดับเครื่องชนของช่องเจ็ด
อ่ะ อ่ะอ่ะ
มีการบอกว่าที่ไปนู่นนั่นนี่คือชื่นชมคุณสมปองที่พูดเรื่องธรรมะบาลีเก่ง
อ๋อคือคุณติ๋มเนี่ย
ชื่นชมของเขาอยู่แล้ว
แก้แก้ข่าวที่ตรงบอกว่าทำไมถึงสนิทสนมเอาใจใส่คุณสมปองเพราะว่าชื่นชมในการพูดเก่งพูดธรรมะเก่ง
อืมอืม อ่า
โอเคนะ
ส่วนเรื่องชู้สาวเนี่ยบอกว่าไม่เคยอยู่ร่วมกันสองต่อสองแม้แต่นาทีเดียว
อืม
อ่าแล้วก็ที่รูปพุงที่รูปพุงอ่ะคลิปรูปพุงอ่ะนะ
อ๋อที่เป็นคลิปรูปพุงแล้วก็พูดจาหวานเยิ้ม
อ่า อ่าเป็นการพูดคุย
อ่า
ตอนที่จะทาเรื่องพาไปดูดไขมัน
อ๋อเป็นกรณี
เป็นพรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์
จะหาอ่าพูดว่าอ้วนไปต้องพาไปคลินิกดูดไขมันไปเป็นพรีเซนเตอร์ของคลินิก
อ่า ส่วนเรื่องทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นเรื่องขอโทษอ่ะให้อภัยแต่ไม่ขอพบเจออีกหรือร่วมงานกันอีก
อ๋อคือสรุปแล้วคุณติ๋ม อ่าอธิบายว่าเรื่องชู้สาวเรื่องอะไรนั้นไม่มีแล้วก็สรุปแล้วว่า ให้อภัยแต่
อ่า
จะไม่พบเจอกันอีกนะครับ
อ่าส่วนเงินหนึ่งล้านเนี่ยนะของคุณสมปองเขาบอกว่ายังไงก็ต้องคืนเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานให้เขา
อ่าของคุณสมปองเนี่ยพูดถึงกรณีรูปพุงกรณีเดียวกันคุณติ๋มบอกว่าเพื่อจะไป
อืม
อ่าเช็คว่าอ้วนจริงไหมจะจะได้ไปคลินิกดูดไขมันตามที่เป็นข่าวอันชุดแรก
ใช่ โอเคครับผม ใช่ครับ
อ่า ส่วนคุณสมปองก็บอกว่าโอเคสนิทสนมกันก็เหมือนกับ
อืม
เพื่อนฝูงพี่น้องพ่อแม่แอบคุณแม่อะไรอย่างนี้นะก็ไม่ไม่ได้คิดติดใจอะไรกันไม่มีเรื่องชู้สาวตัดเรื่องชู้สาวเหลือประเด็นเดียว
อ่าฮะอ่าฮะ
คือประเด็นธุรกิจสีเทาซึ่งคุณติ๋มทิ้งเอาไว้ให้สังคมสงสัยแล้ว
คุณติ๋มกับคุณบุ๋มที่ว่า
คุณติ๋มก่อนคุณบุ๋มตามมาทิ้งให้สังคมสงสัยเอาละตอนนี้ลุงจะขอสรุปเรื่องประเด็นทั้งหมดนะครับเราอยู่ในสังคมที่ติดกับภาพมายาที่ถูกยัดเยียดอันดับแรกเลยคือคุณติ๋มเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
คือคุณติ๋มเอาภาพความเป็นแม่ ความเป็นผู้มีบุญคุณ
อืม
เอามาให้สังคมมองเห็น
จำเป็นภาพลักษณ์เป็นแม่
เป็นภาพลักษณ์นั้นว่าเอ็นดูคุณสมปองอย่างกับลูกใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ส่วนคุณสมปองก็ถูกคุณติ๋มเอาภาพคำว่าเป็นพระเอามาพูดถึงใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ถ้าเกิดเป็นผู้มีบุญคุณเป็นพระ แล้วไม่มีคำว่าสัญญา สัญญาการทำธุรกิจ ถ้าไม่มีคำว่าสัญญามาเกี่ยวข้อง ภาพความความเป็นแม่ความเป็นภาพความเป็นพระเก่า มันจะใช้ได้เอามาใช้กับเหตุผลนี้ได้ แต่ถ้าเกิดมีสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่า อ่า
ความเป็นแม่ความเป็นผู้มีบุญคุณปัดตกออกไป ความเป็นพระปัดตกออกไป
อ่า
ต้องเอามาพูดกันเป็นเรื่องเรื่องเชิงธุรกิจ เอาละจะยกตัวอย่างนะครับ
ครับผม
คุณติ๋มเนี่ยเปรียบเสมือนผู้จัดการดาราเอาดาราเข้ามาอยู่ในสังกัด เอาศิลปินเข้ามาอยู่ในสังกัด
ครับผม
นะครับ การที่จะซื้อเสื้อผ้าให้ หรือว่ามีการแผนทำอีเวนต์ต่างๆทำรายการต่างๆมันไม่ใช่บุญคุณ
ครับ ไม่ใช่บุญคุณนะฮะ
ใช่ มันคือการปั้นดาราการสร้างภาพลักษณ์ของดารา
เพื่อให้มี
ใช่ค่ายเพลงที่ไหนเขาก็ทำกันอย่างนี้
มูลค่า
ไม่เคยมีค่ายเพลงไหนมาทวงบุญคุณ
อืม อ๋อ
ค่ายเพลงเขาจะคุยแต่เรื่องการทำสัญญา
บัญชีธุรกิจอะไรอย่างนี้เลย
ถูกต้อง
อืม
ถ้าเกิดผิดสัญญา เขาถึงจะมีการฟ้องร้องเรื่องสัญญา
อ่าฮะ
ใช่ไหม เพราะทุกอย่างมันคือต้นทุนไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
เราต้องมองจากภาพความเป็นจริง อย่ามองจากภาพมายา สังคมนี้มันสับสน อย่างยกตัวอย่างเนี่ย ข่าวของคุณสมปองเรื่องที่สปกหรือที่ป่าสงวน สามสำนักข่าวไม่ตรงกัน
ไทยรัฐบอกอีกแบบหนึ่งเป็นที่
ข่าวสดอีกแบบหนึ่ง
ใช่
อมรินทร์อมยำ
เอามาสองอันรวมกันเลย
ตกลงความจริงอยู่ตรงไหน
ไม่มีใครรู้นะฮะตรงเนี้ย
ใช่ เราจะช่วยกันวิเคราะห์แล้วก็เอาความจริงมาเปิดเผย เอาละ ตรงนี้ต่อไป เรื่องเสื้อเรื่องที่อยู่ชัดเจนเลยว่ามันคือการปั้นดาราคนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
อันนี้เห็นด้วย
มันคือธุรกิจสัญญาก็ต้องรักษาสัญญา อันนี้พอมาพูดถึงเรื่องอ่าพวกนั้นตกไปหมดเลยนะ
ใช่ครับ
ประเด็นนี้ก็คือการปั้นดาราของคุณติ๋ม
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออในเมื่อการปั้นดาราเนี่ยก็ความสำคัญก็อยู่ที่สัญญา อันนี้คุณสมปองผิดแล้ว
อืม
เพราะว่าคุณสมปองฉีกสัญญา แต่ความผิดเนี่ยมันเป็นขนาดไหน เป็นความผิดแบบโหคุณเป็นพระเก่าแล้วคุณมา มันไม่ใช่ไง คุณสมปองคือศิลปินในสังกัดของคุณติ๋ม
อืม
ใช่ไหม
อ่าฮะ
ความผิดสัญญา หรืออันนั้นมันเรียกว่าการเจรจาสัญญาใหม่
อ่าใช่ครับใช่ครับผม
ถูกไหม เวลาสัญญาทุกดาราทุกคนเนี่ยเวลาเขาเอ้ยเงื่อนไขอันนี้มันผูกมัดเขาเกินไปหรือเขาจะขยับไปเขาก็มาไกลเกลี่ย
ต้อง ต้องไกลเกลี่ย ใช่ครับ
แล้วมันผิดตรงไหน
อ่า <laughs> จริงๆก็ไม่ผิดเลยนะฮะ
เออจนเขาละเมิดสัญญาไม่ทำตามสัญญาในขั้นตอนสุดท้ายอันนั้นแหละถึงจะต้องผิดในการชดใช้อะไรต่างๆ
อ่า
ตรงนี้มันก็แค่มาทำสัญญากันใหม่
ใช่ใช่ใช่
สังคมต้องเข้าใจจุดนี้
อืม
ไม่ใช่แบบเหยียบกระทืบคุณสมปองอะไรแบบนั้นมันไม่ใช่ไงเพราะว่าเราต้องมองภาพจากทั้งสองฝ่าย เวลามองคุณสมปองมองว่าโหเขาเป็นพระเขาทำอย่างนี้ไม่ได้ เวลามองคุณติ๋มมองเป็นผู้มีบุญคุณเป็นคุณแม่เขาให้ลูก เอ้ามันเอาเหตุผลแล้วแล้วจะให้รักษาสัญญาด้วยคือทุกอย่างมันจะต้องมีมาตรฐานในการมองใช่ไหม เอาละตรงนี้พอเลยไปถึงเรื่องสัญญาสัญญาผิดไปแล้วคราวนี้เหลือมาอยู่ที่เหตุผลหลักในสังคมเลยนะสองประเด็นหลักเลยที่สังคมสงสัยเพราะว่าเรื่องอื่นนะมันก็พอเราบอกว่ามันเป็นสัญญาธุรกิจทุกอย่างมันเคลียร์แล้ว
สงสัยครับ ใช่ครับ
เออจะมามีบุญคงบุญคุณอะไรมันไม่ใช่เลยเพราะคุณปั้นดาราแล้วมาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องธุรกิจสีเทาโยนโจทย์นี่มาให้สังคมเนี่ย
อืม อืม
แล้วตกลงธุรกิจสีเทามันคืออะไร
ยังไม่มีคำตอบ
เปิดมาเลย
อ่า
เราอ่ะไม่ได้เป็น เอฟ ซี ของคุณสมปอง
อ่า
เราไม่ได้เป็นอะไรเกี่ยวกับพวกโครงการดาราไม่มีเพราะว่าเราต้องมองภาพจากความเป็นจริง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องธุรกิจสีเทาถ้ามาโยนโจทย์อย่างเงี้ยให้กับใครเนี่ยเป็นครอบครัวเราหรือเป็นญาติพี่น้องเราแย่ใช่ไหม
แย่แย่
เออเพียงแต่ว่าเราเป็นดาราในสังกัดเขาแล้วทำตามในไอ้คำสั่งเขาไม่ได้มันสัญญาไม่ตรงกันมันก็ต้องมีการทุกทุกคนทุกดาราก็พอสัญญาไม่ตรงเขาก็จะมีเปลี่ยนแปลงสัญญา
มีไก่เกลี่ยมีพูดคุยกัน
อ่า มีบอกเลิกสัญญาใช่ไหมในข้อกฎหมายเขาก็มีมันผิดตรงไหนก็บอกเลิกสัญญาใช่ป่ะก็ชดใช้กันไปตามค่าเสียหายเอาละตอนนี้คุณโยนโจทย์มาธุรกิจสีเทามาให้กับคุณสมปองใช่ป่ะ
ใช่ครับ อืม อืม
ไม่มีใครตอบเงียบอุ๊บอัพอุ๊บอัพ โอเคธุรกิจสีเทาเงียบไปแล้ว ค้างคาใจประชาชนเดี๋ยวเราก็จะติดตามกันต่อไปตกต่อไปอีกเรื่องที่ดินตกลงจะสปกหรือว่าป่าสงวน
โอ้ เออ
กี่ร้อยไร่ก็เป็นโจทย์ที่คุณติ๋มโยนมาอีกคุณติ๋มโยนมาสามร้อยไร่สังคมก็ตามหาสามร้อย
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามันผิดประเด็นไปมาก
อ่า
เพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่เขาสองคนผิดสัญญากันแต่เรื่องป่าไม้หรือเรื่องที่ดิน
ใช่
ไอเนี้ยที่เขาโยนไปให้เนี่ยแล้วไปตรวจสอบเนี่ย
อ่า
คือมันคนละเรื่องกับที่ว่าเขาเป็นเรื่องระหว่างเขากับคู่กรณี
ถูก
อ่าสังคมต้องต้องเอ่อเข้าใจตรงนี้ด้วยว่ามันคนละเรื่องกัน
เออ ใช่ เราเรากำลังมองภาพแบบถูกที่ถูกบิดเบือนแล้วเราก็ไปตีโจทย์ผิดไง
อืมอืม
ถ้าที่ดินสปกหรือป่าสงวน
อืม
ถ้าคุณสมปองมีส่วนเกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาก็จัดการไป
ใช่ใช่ใช่
ถ้าผิดคุณสมปองก็ต้องรับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองทำ
ถูกต้องครับ
ถ้าญาติพี่น้องคุณสมปองผิดเขาก็ต้องรับผิดชอบในส่วนที่เขาทำ
ในรายการเขาก็บอกอยู่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือตามกฎหมายเลย
อ่าแต่ถ้าเกิดคุณสมปองไม่ผิดและไอ้คนที่โยนโจทย์มาให้เนี่ย
อ่า เขาจะทำไง
รับผิดชอบยังไง
เขาก็ไม่รับผิดชอบไงเพราะว่าเขาโยนไปแล้ว
เออ เออแล้วคุณในสังคมตัดสินเขาไปเรียบร้อยแล้วอ่ะเฮ้ยไม่ได้สังคมเราต้องมีความยุติธรรมมองคนจากภาพภาพความเป็นจริงไม่ใช่จากภาพที่เขายัดเยียดให้
อืม อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทุกๆคนทุกๆเรื่อง ไม่ใช่ว่าคนจนกว่า อ่าจะผิดคนรวยกว่าไม่ผิด
จะถูกอืม
เออ เสียงของทุกๆคนน่ะมันจะต้องเท่ากัน
มันเท่ากัน ใช่ใช่
เราถ้าเกิดเราตั้งโจทย์ผิดแล้วเราคิดผิดสังคมมันจะบิดเบี้ยวไปหมด ใช่ไหมอย่างธุรกิจใหญ่ๆโตๆเวลาเขาทำอะไรผิดเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขานั่นแต่ไอ้คนจนๆเนี่ยถ้า
ใช่ครับ จับเลย
จับเลยทำอะไรผิดจับเลย
จะตายายเก็บเห็ด
เออ ไม่ได้ไง เราต้องมีมาตรฐาน ช่องอื่นจะยังไงก็ไม่รู้
อ่า
แต่ช่องนี้เราต้องพูดตามความเป็นจริง ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า โอเค เราได้สรุปปัญหาตรงนี้มีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหม บอกมาเดี๋ยวลุงจะวิเคราะห์ให้
อ่าในในในประเด็นนี้นะผมต้องบอกว่ากระจ่างใสและก็ชัดเจนและว่าเรามองเขาในเรื่องอะไรเขามีปัญหาก็คือว่าอะไรนะสัญญาทางธุรกิจ
ครับ
ที่ไม่ที่ไม่ลงรอยกันต้องมาไกล่เกลี่ยต้องมาคุยกัน
ครับ อ่า
ส่วนเรื่องที่คุณติ๋มได้โยนออกมาอีกสองเรื่องไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสีเทา
อ่า อ่า
ที่ดิน
อ่า
ไอเนี้ยมันมันมัน
มันเป็นการกล่าวหา
อ่า
โดย โดยเหตุผลไม่เพียงพอ แต่สังคมก็ไปรับโจทย์นี้
อืม
แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือ
ครับ
ที่คุณสมปองผิดชัดเจนก็คือผิดไม่มีไปไม่ลามาไม่ไหว้เขาก็ขอโทษกราบขอโทษ
อ่า
หรือว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้
<laughs> อันนี้นี่ก็ไม่รู้นะฮะ
อ่า สังคมต้องการอะไรมากกว่านี้
อ่า
ใช่ไหม
อืม
คือเรามองแล้วบางคนก็แต่ยังหลายๆสื่อก็ตัดสินว่าโอ้ผิดอย่างงี้
ก็ก็ข่าวเขาชงไปทางคุณติ๋มถูกอ่ะ
คือคุณคุณติ๋มก็มีมีถูกในบางส่วนในการเอ็นดูคนที่รู้จักแต่
อ่า อ่าอ่า
เมื่อคุณเอาสัญญามามาทาบ
อ่าฮะ
มีการเซ็นสัญญาทุกอย่างเนี่ยมันกลายเป็นธุรกิจไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าเริ่มต้นคุณคิดยังไง
โอเค
ถูกไหม
เขาพยายามใช้ภาพที่พูดมาว่าเป็นเป็นแม่เป็นพี่
เออ
เอ็นดูใช้คือใช้ภาษาที่เป็นนามธรรมใช้ใจแบบว่าใจแลกใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช้ภาษาที่แบบว่าสื่อว่าเขาจริงใจ
อ่า
อ่ะส่วนของคุณสมปองเขาก็บอกว่าเออเขาเราไม่ได้ทำงาน
เออ
เราก็ต้องชดใช้
เออ
อ่ามันเป็นเรื่องวิสัยทัศน์ทางปกติที่คนปกติเขาพูดคุยกัน
เออ แล้วคุณสมปองเขาสึกมาแล้วอ่ะเขากินไวน์แล้วผิดตรงไหนวะเอาตรงๆจริงๆนั่งฟังข่าวบอกโหกินไวน์ก็ไม่ได้เอ้าก็เขาสึกมาแล้วกินไวน์แล้วผิดตรงไหน
ก็ จะบอก เขาเขาเรียกเขาเรียกอะไรอะ
แล้วตู้ไวน์คุณติ๋มก็ซื้อให้แล้วคุณติ๋มบอกว่าคุณสมปองไปขอร้องให้ซื้อเอ้าถ้าตัวเองไม่ซื้อ
อ่ะ ก็ก็มันก็ไม่ซื้อไง
ก็ไม่ซื้อไงแล้วก็ผิดตรงไหนกินไวน์เออก็งง
ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ทั้งหมดนะคือเป็นเป็นเรื่องที่เขาสองคนต้องไกล่เกลี่ยกัน
เออ เออ
ส่วนประเด็นที่เขาโยนออกมาอันนี้คือนอกเรื่อง
อ่าไม่ว่าจะเรื่องซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าก็คือคุณปั้นดาราคนทุกค่ายทุกเพลงอ่ะเขาปั้นดาราเขาไม่ใช่แค่แต่งตกแต่งห้องเจ็ดแสนหรือซื้อเสื้อหนึ่งแสนบางทีเขาปั้นดาราเขาเสียเงินไปสี่ห้าล้านเป็นสิบล้าน
เพื่อจะโปรโมททำหลายๆอย่าง
ใช่ ใช่
อืม
มันผิดตรงไหน
อ่า อันนี้คือก็คือเป็นกรณีเหมือนผู้จัดการดารากับดาราในสังกัด
เออ ถูก
กรณีเดียวกัน
เออค่ายเพลงเนี่ยเขาปั้นดารานักร้องเขาก็ทำกันอย่างเงี้ย
โอเคครับผมนะสรุปส่งท้ายเลยนะครับผมนะก็คือเป็นเรื่องธุรกิจ
เออ ไม่ใช่เป็นเรื่องธุรกิจ
อ่า
อ่า
ฟันธงเลยไหม
ถูกต้อง
แน่นอนนะฮะมันเรื่องสัญญาทางธุรกิจโอเคครับผมวันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วนะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวก่อนขอฝากถ้าเกิดสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยคิดว่ามันถูกใจของคุณนะครับ
นิดนึง ครับ
ช่วยกดติดตามกด Subscribe
อ่า
และถ้าเกิดคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆของคุณ กดแชร์ให้เราด้วย
ใช่ครับ
ครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ว่ามุมมองของเราเป็นยังไง ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีการไปแขวน ไม่มีการด่าแบบประจาน เพราะว่าเราใช่
ไม่มีไม่มี
เราแลกเปลี่ยนกันด้วยสมองด้วยเหตุผล
อ่าคุยคุยกันด้วยเหตุผลนะครับผมนะผมนะครับสวัสดีครับ
โอเคครับผม ครับผมครับ